ได้รับความสนใจกันอย่างท่วมท้น จนบัตรเข้าชมในสนามถูกจำหน่ายหมดเกลี้ยงอย่างรวดเร็วเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับศึกใหญ่ประจำไตรมาส สาม ที่ทุกคนตั้งตารอดูศึก ONE ลุมพินี แปดสิบเอ็ด ที่จะจัดขึ้นณสนามมวยลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ สำหรับศึก ONE ลุมพินี แปดสิบเอ็ด นับเป็นศึกใหญ่ครั้งที่ สาม ประจำปี โดยมีคู่เอกนำรายการ เป็นการพบกันของสองอดีตผู้ท้าชิงบัลลังก์มวยไทย ระหว่างซุปเปอร์บอน ซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์เฉพาะกาลจากพัทลุง พบกับโจณัฐวุฒิ นักชกอินดี้จากเมืองย่าโมโคราช ในกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท การพบกันระหว่างซุปเปอร์บอนและโจในครั้งนี้ เรียกได้ว่าเป็นมวยคู่ในฝันที่แฟนมวยทั่วโลกตั้งตารอคอย หลังตลอดที่ผ่านมามีกระแสเรียกร้องอยากให้ทั้งคู่ได้โอกาสโคจรมาวัดฝีมือกันอยู่ตลอด ด้วยศักดิ์ศรีการเป็นอดีตผู้ท้าชิงบัลลังก์ประกอบกับการเป็นตัวท็อปใน ranking ของทั้งคู่ จึงมั่นใจว่าไฟต์นี้จะเดือดสมกับการรอคอยอย่างแน่นอน นอกจากนั้นยังมีสองคู่ไฮไลท์ที่ทุกคนห้ามพลาด คือการคัมแบ็กกลับมาโชว์ฝีมืออีกครั้งของทาเครุเซกาวะนักชกซุปเปอร์สตาร์จากญี่ปุ่น ที่จะดวลกับแบ็คแพนเทอร์ มวยครบเครื่อง ฟอร์มร้อนจากสงขลาในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ และน้องโอ ฮาม่ามวยไทย อดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ โดยจะเตรียมรับน้องโหด เคียมรันนาบติ นักชกไร้พ่ายจากรัสเซียที่เพิ่งคว้าสัญญานักกีฬา ONE โดยจะสู้กันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท ไม่เพียงเท่านั้นยังมีคู่มวยระดับคู่เอกที่แฟนๆต่างให้ความสนใจกันอย่างล้นหลาม อาทิเสือแบ็คทอพาน สี่สิบเก้า พบกับกุหลาบดำสจเปียกอุทัย สาม เอ ไก่ย่างห้าดาว พบกับอัครามฮาบิดี นาบิล อานาน พบกับซอลินอู และอีกมากมาย อย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับแฟนมวยที่มีบัตรอยู่ในมือแล้ว เตรียมตัวรับความมันครั้งประวัติศาสตร์ไปพร้อมกัน ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ ณ สนามมวยลุมพินีรามอินทราตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป หากท่านใดที่ซื้อบัตรไม่ทัน สามารถรับชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ผ่านทางช่อง เจ็ด เอช ดี ออกอากาศตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนทาง Facebook ONE Championship Thailand และ YouTube ONE Championship รับชมได้ตั้งแต่คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ